นี่เลยครับกระบะสี่ประตูครับผมยกสูงเกียร์ออโต้ครับ ห้องเครื่องครับอ่าด้านในครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยครับคันนี้วารันตีโครงสร้างแน่นอนด้านข้างมีบันไดให้ครับ อ่าภายในครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีพวงมาลัย multifunction ครับ กล้องถอยหลังมีให้แอร์เป็น manual ครับรถสภาพสวยๆเลยเบาะหนังครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับพบกับเม้งเพชรยนต์ครับด้านหน้าครับเรามีอะไรของตัวรถกระบะครับยกสูงเกียร์ออโต้ครับ มานำเสนอกับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner ครับคันนี้ปีรถปี สองพันสิบแปด ครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน ครับราคารถอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเลยของตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงครับเกียร์ออโต้คันนี้ครับสามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยศรีเทพหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ด้านหน้าครับลูกค้าจะได้ไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับไฟด้านในเป็นไฟหลอดลูกแก้วครับ แอล อี ดี ด้านบนครับมีตัว Daytime Running Light ครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับโคมไฟด้านหน้าสภาพเดิมๆครับคันนี้ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับของตัวโคมไฟกระจังหน้าครับดีไซน์ของตัว Revo โฉมปี สองพันสิบแปด ตรงนี้ออกแบบดีไซน์ออกมาค่อนข้างจะสวยครับรายละเอียดของตัวขอบครับด้านข้างมีตัดโครเมียมด้านในเป็นอะไรของตัวกระจังหน้าที่เป็นแผงรังผึ้งนะครับ เป็นสีดำเงานะครับโลโก้ของตัวโตโยต้ายังมีอยู่ชัดเจนปกติครับไฟฝั่งซ้ายครับสภาพเดิมๆครับ อ่าหลอดลูกแก้วที่เป็น แอล อี ดี ด้านในยังมีอยู่ครับด้านบนมี Daytime Running Light ครับแล้วก็ไฟเลี้ยวหลอดไส้ด้านข้าง สภาพโคมปกติเหมือนเดิมครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับสภาพใสๆเลยคันนี้จะมีอะไรของตัวไฟ fog lamp นะครับหรือไฟตัดหมอกครับด้านล่างคู่หน้าครับให้ลูกค้าครับจะตัดขอบที่เป็น ทีมขอบของตัวโครเมียมสีเงินนะครับ ไฟตัดหมอกสภาพเดิมๆครับตัดกับตัวพลาสติกที่เป็นสีดำเงานะครับยังด้านหน้าครับด้านล่างสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวครับ ไฟตัดหมอกฝั่งขวาเหมือนเดิมปกติทุกอย่างครับ คันนี้ลูกค้าจะได้ทะเบียนที่เป็นสามครับขอไข่บอยไม้แปดศูนย์เจ็ดครับกรุงเทพมหานครนะครับ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงครับสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มของตัวฝากระโปรงครับ รอยสามเหลี่ยมของตัวฝากระโปรง curve ครับทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวารถสภาพสวยๆเดิมๆเลยคันนี้ครับ ทางเรายังไม่ทำการติดฟิล์มให้นะครับถ้าลูกค้าต้องการติดลายของตัวฟิล์มเดี๋ยวผมติดให้ครับอาจจะเป็นฟิล์มยี่ห้อธรรมดานะครับถ้าติดอะไรของตัวฟิล์มยี่ห้อครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับต้องแจ้งทางลูกค้าก่อนเบื้องต้น ด้านข้างครับตี ซุ้มโป่งซุ้มล้อครับที่เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ รายละเอียดของตัวแม็กครับแม็กเป็นแม็กอลลอยครับขนาดอยู่ ที่ สิบ เจ็ด นิ้วนะครับ รายละเอียดของตัวด้านหน้าเป็นเบรกดิสนะครับ ยางยี่ห้อโยโกฮาม่าเลยขนาดของยางอยู่ที่ สองหกห้า นะครับความหนาอยู่ที่ หกสิบห้า เป็นยาง อาร์ สิบเจ็ด ครับ ปียางปี สองพันสิบแปด นะครับถ้าลูกค้ามาดูอะไรของตัวยางแล้วรู้สึกว่า อ่าไม่พอใจอะไรของตัวยางผมเปลี่ยนให้ได้ครับอาจจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าต้องการเปลี่ยนอะไรของตัวยางที่เป็นยี่ห้ออาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับต้องแจ้งหาลูกค้าก่อนแต่สภาพของตัว ยางโยโกฮาม่าตอนนี้ครับสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับความลึกของตัวยางยังใช้งานได้ปีสองปีครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับ รายละเอียดของตัวแม็กครับไม่มีรอยของการขูดขีดหรือเปลี่ยนฟุตบาทของตัวแม็กนะครับเป็นน็อตที่เป็นหกรูนะครับคันนี้สภาพโช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆเลยไม่มีการถอดหรือการสำรวจของตัวน้ำมันด้านหน้าครับซุ้มล้อพลาสติกเหมือนเดิมครับการยึดของตัวพลาสติกหรือหัวน็อตทุกอย่างเหมือนเดิมบังโคลนด้านหน้ามีให้ปกติเลย แบตหรือตัว nameplate ของตัว Hilux มีให้ครับคันนี้จะมีกระจกตรงไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วฝาครอบเป็นโครเมียมนะครับกันศาสตร์มีให้เป็นพลาสติกสีดำด้านครับ กระจกแท้ๆเดิมๆครับ จากโรงงานเลย มีอ่ารายละเอียดของตัว auto alarm ครับหรือตัว security ตัว system ระบบการการโจรกรรมครับตรงกระจกให้ด้วยครับด้านจับ เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีกันรอยที่เป็นโครเมียมให้ครับสติ๊กเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo ติดด้านข้างมาครับคันนี้มีให้ปกติคนไหนด้านข้างเหมือนเหมือนเดิมสภาพครับไม่มีรอยแตกหักนะครับ แผงประตูครับดีไซน์ของตัวแผงประตูครับของตัว Revo ตัวโฉมปี สองพันสิบแปด ครับขึ้นรูปด้วยพลาสติกครับตัดขอบ trim ที่เป็นสีบรอนซ์เงินด้านจับเป็นโครเมียมครับมีวัสดุของตัวเบาะครับหุ้มด้านข้างที่เป็น soft touch อ่าที่เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ ด้านหน้าครับเป็นพลาสติกสีดำเงาครับกระจกเป็นไฟฟ้าครับปกติมีที่วางแก้วน้ำให้ครับแต่อาจจะวางแก้วน้ำของตัวแก้วน้ำเยติสายที่อ่า แก้วน้ำของตัวเยติตรงนี้ไม่ได้นะครับผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรไม่มีปัญหาครับ ลำโพงด้านหน้ามีให้เหมือนเดิมครับรอยโครงสร้างลูกยางสภาพเดิมๆตะเข็บซิลิโคนรอยเม็ดอาร์คการเชื่อมต่อเหมือนเดิมกลมๆมีเหมือนเดิมนะครับ คันนี้มีไฟทับทิมให้ด้วยครับของแผงประตูครับด้านหน้าของฝั่งบุคคล นั่งข้างแล้วก็บุคคลขับนะครับหัวน็อตสภาพเดิมๆเลย มี ปุ่มของการใช้งานของตัว Airbag นะครับใช้กุญแจครับเสียบตรงนี้ครับผม ก็จะบอกสถานะของการปิดเปิดของการทำงานตรงนี้ได้ครับ หัวน็อตสภาพเดิมๆเลยด้านจับของบุคคลขึ้นด้านข้างมีให้ โครงสร้างครับรอยเดิมๆครับการเชื่อมต่อของ robot จากโรงงานเลยไม่มีการเชื่อมต่อโครงสร้างครับเป็นยนต์ warranty ให้อยู่แล้วครับลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำและชนหนักครับรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเสาบีครับปกติเหมือนเดิมครับทุกอย่างหัวน็อต เหลี่ยมคมคมครับคันนี้ไม่มีการถอดหัวน็อตนะครับ กันรอยมีเนียมด้านข้างมีให้ครับเบาะเป็นเบาะหนังครับของบุคคลนั่งข้างจะสามารถปรับได้ อ่าสี่ทิศทางนะครับ ก็คือสามารถเอนเบาะได้และสไลด์หน้าหลังได้ปกติเลย ที่วางแก้วน้ำมีให้ครับด้านข้าง ประตูฝั่งซ้ายด้านหลังครับ สภาพเดิมๆเลยครับ กระจกแท้ๆเดิมๆเลย ด้ามจับโครเมียมมีให้ครับ ประตูเดิมๆทุกอย่างครับฝั่งซ้าย trim ของตัวสีบรอนซ์เงิน ด้ามจับโครมิที่เป็นโครเมียมครับ เหมือนเดิมสีบรอนซ์เงิน มีวัสดุ soft part ที่เป็นเบาะหนังหุ้มครับ ที่วางแก้วน้ำลำโพงมีให้เหมือนเดิม ประตูหลังซ้ายครับ สภาพเดิมๆเลยมีล็อกเด็กให้ด้วยนะครับ ไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะครับ ตรงนี้ โครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ไม่มีชน อ่าหรือเบี้ยวบุบการเชื่อมต่อโครงสร้างหรือการบุบของตัวประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตเดิมๆครับ ไม่มีการถอดนะครับ โครงสร้างเดิมๆด้ามจับของคนที่ขึ้นทางฝั่งด้านหลังมีให้ครับต้องสองฝั่งเลย โครงสร้างรอยเม็ดอาร์คเดิมๆทุกอย่างรถสภาพสวยมากครับคันนี้กับตัว Revo ปี สองพันสิบแปด ครับคันนี้เลขไมล์เข้า หกหมื่น เองครับ แล้วหลังคาและแหล่งหลังคาตรงนี้มีให้นะครับ สภาพของตัวหลัง หลังคายังเดิมๆครับมีแค่เศษฝุ่นเดี๋ยวผมทำการชำระล้างก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าครับเบื้องต้น ด้านข้างครับล้อฝั่งซ้ายด้านหลังแม็กสภาพเดิมๆเลย ไม่มีริ้วรอยนะครับ ด้านหลังเป็นเบรกดำนะครับ ด้านหน้าเป็นเบรกดิส รายละเอียดของตัว ยางครับปี สองพันสิบแปด ยางสภาพเดิมๆนะครับ อาจใช้งานได้ปีสักปีสองปีลูกค้าก็ไปทำการเปลี่ยนอะไรของตัวยางได้ครับ ตรงนี้โครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ไม่มีการเชื่อมต่อหรือรอยบุบของตัวแคสซีของครับ ซุ้มล้อพลาสติก หัวหมุดพลาสติกของการยึดครับเหมือนเดิมบังโคลนด้านหลังมีให้สติ๊กเกอร์ Prerunner มีให้นะครับ ด้านหลังครับเป็นลายของตัวไฟที่เป็นหลอดไส้ทั้งสามหลอดนะครับ ในเพจ หรือตัวแบตของตัว Toyota มีให้เหมือนเดิมครับ คันนี้มีกล้องหลังให้ทางลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีลายของตัวไฟเบรกครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งหลอดครับ ด้านหลังครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดครับ บอกระยะของการถอยหลังจะเตือนดังเตือนภายในให้นะครับ กันชนครับด้านท้ายครับ ปกติเลยไม่มีรอยแตกหักตัดด้านล่างที่เป็นโครเมียมครับ โลโก้ Hilux หรือแบตของตัว E-Type E มีเหมือนเดิม โคมไฟฝั่งขวา หลอดไส้ทั้งสามหลอดครับ ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวของตัวโคมไฟครับฝั่งขวา ด้านล่างครับ คันนี้เดี๋ยวผมทำการดูเลยของตัวล้ออะไหล่ให้ทางลูกค้านะครับ ไม่ต้องกังวลตรงนี้ครับ ให้ดูช่วงล่างก่อนสภาพเดิมๆแห้งๆเลย รายละเอียดของตัวโช้คครับมีไม่มีรอยซึมรั่วครับ หรือการโชว์โครงสร้างด้านล่างนะครับ ท้ายกระบะครับด้านหลังแม็กไลเนอร์สภาพเดิมๆเลย ไม่มีรอยขูดขีดนะครับ หรือการใช้งานหนักครับ มีที่มัดของให้สี่จุดนะครับ ทั้งสี่จุดเลย โครงสร้างด้านหลังสภาพเหมือนเดิมเลยครับ ทุกอย่างไม่มีการ ชนโครงสร้างด้านหลังนะครับ หรือชนท้ายนะครับ หัวน็อตทุกอย่างสภาพเดิมๆทุกอย่างปกติเลย สติ๊กเกอร์มีให้เหมือนเดิมครับ อ่าซุ้มล้อสีพลาสติกสีดำด้านครับมีเหมือนเดิมบางคนด้านหลัง ล้อสภาพสวยๆเลยคันนี้ผมว่าดูแล้วรายละเอียดของตัวริ้วรอยค่อนข้างจะน้อยเลยครับ ฝาครอบมีให้ด้านหลังเป็นเบรกดำนะครับปียางปีเดียวกันครับปี สองพันสิบแปด แต่หน้ายางยางยี่ห้อโยโกฮาม่านะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอย ไอ้ไม่มีรอยร้าวนะครับหรือรอยฉีกขาดนะครับโทษทีครับของตัวยางนะครับสภาพของตัวดอกยางยังลึกเลย โครงสร้างแคสซีทุกอย่างมีเหมือนปกตินะครับไม่มีชนโครงสร้าง ครับหรือการเชื่อมต่อครับซุ้มล้อ อ่าสภาพเหมือนเดิมครับ ฝั่งขวาครับกันศาสตร์มีให้ครับด้ามจับของประตูฝั่งขวา เหมือนเดิมเลย มีที่ล็อกเด็กให้ครับลูกยางสภาพเดิมๆประตู รอยโครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิมครับ การเชื่อมต่อจากโรงงานมาเลยครับผม พลาสติกด้านข้างมีเหมือนเดิมครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับด้านหลังลูกค้าจะ ได้อะไรของตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำได้สีแดง มีอ่า ที่พิงคอให้ครับแล้วก็ของบุคคลที่นั่งตรงกลางก็มีให้มีที่วางมือและที่วางแก้วน้ำให้ครับ เบาะสามารถยกพับขึ้นได้นะครับดึงจากข้างล่าง ขึ้นไปพับได้ครับของตรงนี้ได้เลยเป็นหมุดนะครับ ให้ลูกค้าดูก่อน ทั้งสองฝั่งเลย กระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งเลยมีที่แขวนของรับน้ำหนักได้สี่กิโลนะครับทั้งสองฝั่งครับ ด้านหลังมีด้ามจับครับทั้งสองฝั่งเหมือนกันครับ แล้วก็ที่แขวนสามารถแขวนของแขวนเสื้ออ่า แขวนเสื้อตรงนี้ได้ด้านหลังนะครับ มีที่ล็อกเด็กให้ด้วยนะครับ ประตูฝั่งขวาสภาพเหมือนเดิมเลย กระจกแท้ๆเดิมๆครับจากโรงงาน ครับสติกเกอร์ของตัว ที อาร์ ดี Sportivo ครับแบตของตัว nameplate Hilux มีให้กระจกมีไฟเลี้ยวครับฝาครอบเป็นโครเมียมเหมือนเดิม ล้อด้านหน้าสภาพเดิมๆเหมือนกันครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือการปีนฟุตบาทนะครับด้านล่างเป็นเป็นเบรก ดิสนะครับยางครับสภาพเดิมๆปีสิบสองอ่าปีสิบแปด ด้านหน้าโช้คสภาพแห้งๆนะครับ ไม่มีการถอดของตัวโช้คด้านหน้าครับ ซุ้มล้อบังโคลนด้านหน้ามีให้เหมือนเดิม รถสภาพสวยๆเลย เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดตัวด้านในครับ ฝั่งประตูครับผมบุคคลที่ขับครับ อ่าด้านในเหมือนกันครับวัสดุที่เป็นขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำครับตัดขอบทินที่เป็นสีบอลครับด้ามจับเป็นโครเมียมเปิดประตูมีวัสดุซอฟต์พาร์ทของเบาะผ้าที่หุ้ม ครับมีกระจกพับไฟฟ้านะครับแล้วก็เปิดปิดล็อกอัตโนมัติสามารถล็อกรายของตัวกระจกได้ปรับรายของตัวทิศทางของตัวกระจกได้ครับมี one touch auto ของบานของบุคคลที่ขับนะครับ เบาะครับด้านในของบุคคลที่นั่งเป็นเบาะหนังครับปรับได้หกทิศทาง ครับเดี๋ยวผมทำการอ่ะพาดูรายของตัวด้านในด้วยกันครับ ขออนุญาตนะครับ สตาร์ทนิดนึง อ่า รายละเอียดของตัวพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ สามก้านด้านล่างตัดในส่วนของตัวสีอ่าบรอนซ์นะครับ ฝั่งซ้าย control เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงครับ เชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายได้ฝั่งขวาเกี่ยวกับระบบของ display หน้าจอนะครับ พวงมาลัยเป็นวัสดุที่เป็นหนังหุ้มนะครับ สามารถปรับรายละเอียดของตัวพวงมาลัยได้หกเอ่อสี่ทิศทางโทษทีครับ ดึงขึ้นดึงลงแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปกตินะครับอันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นครับ แปดพันสามร้อยสามสิบ นะครับ การดีไซน์ของตัวหน้าไมล์ของตัว Revo ค่อนข้างจะสวยครับรายของตัวอ่า เข็ม ด้านซ้ายเกี่ยวกับอ่าวัดรอบครับ ฝั่งขวาเกี่ยวกับความเร็วครับ เกจ์น้ำมันเป็นเข็มปกติ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นอ่าจอดิจิตอลนะครับ ที่บอกรายของตัวการปรับ อ่า trip A trip B อัตราการสิ้นเปลืองค่าเฉลี่ยอุณหภูมิ แล้วก็เกียร์ที่ใช้งานอยู่ณตอนนี้ ก้านด้านข้างครับ ฝั่งซ้ายเกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนครับ ฝั่งขวาคันนี้ครับ เป็นอะไรของตัวไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับคันนี้สามารถเปิดได้ออโต้เลย ด้ามจับของบุคคล อ่าขึ้นฝั่งประตูด้านคนขับมีให้นะครับ รถสภาพสีสวยเลยคันนี้ที่วางแก้วน้ำมีให้ กุญแจเป็น SWAT key นะครับ หรือกุญแจดาบนะครับ ด้านล่างฝั่งขวา ครับมีที่เปิด อ่า ฝากระโปรงด้านหน้า แล้วก็รายละเอียดของตัวถังน้ำมัน ครับ ผมดูก่อนว่าแอร์แบ็กตรงนี้คู่หน้ามีให้ ครับ แล้วก็ด้านล่างรู้สึกจะมีถุงลมให้ครับ รายละเอียดของตัวคอนโซลครับ สภาพเดิมๆครับ เป็นพลาสติกสีดำครับ มีรายละเอียดของตัวนาฬิกา มีปุ่ม Emergency Light ปุ่มฉุกเฉิน ปรับรายของตัวอ่าช่องลมแอร์ตรงนี้ได้ แล้วก็การดีไซน์ด้านล่างครับ ตัดขอบที่เป็น trim สีบรอนซ์นะครับ บรอนซ์เงินสีบรอนซ์ แล้วก็รายละเอียดของตัวจอครับ ขนาด เจ็ด นิ้วครับ วัสดุของตัวตรงกลางครับ เป็นสีพลาสติกสีดำเงาครับ มีสถานะของการทำงานของตัว Passenger Airbag ครับ เบื้องต้นที่บอกลูกค้าไป ใช้กุญแจทำการไขด้านข้าง ก็จะบอกสถานะการทำงานของตัว Airbag ให้เรารับทราบตรงนี้ครับ ของตัวหน้าจออันนี้ระบบเสียงโทรรับสายวางสายได้ปกติครับคันนี้ รายละเอียดเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ เบื้องต้น ไม่มีรายของตัวเป็นเครื่องเล่นธรรมดานะครับ ใส่ซีดีได้ แอร์เป็น manual ครับ ซ้ายทิศทางของตัวลมไล่ฝ้าได้ปกติเลย speed ของตัวพัดลม แล้วก็อุณหภูมิดึงในดึงลมภายในภายนอกครับ ปุ่ม power outlet มีให้ครับขนาด สิบ อ่า สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ พอร์ต ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ power outlet มีสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ด้านล่างมีช่องใส่ของครับที่วางแก้วน้ำครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นหก speed ครับ พี อาร์ เอ็น ดี เอฟ ครับ สามารถ shift ไลของตัวเกียร์ตรงนี้ได้เลย มีปุ่มของตัว Eco Mode Power Mode ครับ การประหยัด เชื้อเพลิง หรือว่าต้องการอัตรารอบของการเร่งเครื่องมากขึ้นก็ใช้ได้ครับ ตรงนี้ของตัว Power Mode เบรกดึงมือเป็น manual ปกตินะครับ มีช่องใส่ของตรงกลางให้ครับ U-box คอนโซลตรงกลางสภาพเดิมๆเป็นวัสดุหนังครับ ได้ที่เป็นสีแดงนะครับ ภายในค่อนข้างจะกว้างครับคันนี้ ของตัว U-box นะครับ อ่าคอนโซลฝั่งซ้ายครับ มี ช่องใส่ของตรงกลางให้ครับ มีระบบของตัว อ่า cool box นะครับ อ่าจะทำความเย็นตรงนี้ด้านข้างได้ครับ แช่อะไรของตัวน้ำขวดน้ำตรงนี้ได้ครับ แต่เบียร์ผมว่าน่าจะไม่ได้นะครับ ถ้าแอบเมียมาไว้ อ่า ซื้อเบียร์มาแอบเมียไว้ ในช่องนี้น่าจะได้อยู่นะครับ ไม่น่ามีปัญหา เก๊ะด้านล่างครับ สภาพเดิมๆครับ ค่อนข้างจะกว้างครับเก๊ะรายละเอียดของตัวรถปี สองพันสิบแปด ครับ คันนี้ ครับผมดูก่อนว่าเจ้าของคันนี้มือเดียวไม่ต้องกลัวครับ ผมเช็คประวัติศูนย์ให้ทางลูกค้าได้ครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับว่า มีการเข้าไปเช็คตรวจสอบดูกับทางศูนย์ไหมเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ รถสภาพสวยๆเลยคันนี้ผมว่ารีบเข้ามาดูจับจองเจ้าของที่รถยนต์ได้เลย รายละเอียดของตัวรถครับ Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner ครับเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน ราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รถสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ อ่ากระจกด้านหลังครับ มองด้านหลังเป็นตัด manual ปกติครับ แผงบังแดดคันนี้มีกระจกให้ครับบวกคนที่นั่งข้าง มีช่องใส่แว่นตา ไฟคอนโซลด้านหน้าครับ แผง อ่าบังแดดของคนขับไม่มีกระจกนะครับ ด้ามจับมีให้เหมือนเดิมปกติเลย ไฟคอนโซลตรงกลาง มีให้นะครับ เดี๋ยว รถสภาพสวยๆเลยครับคันนี้เกียร์ออโต้ที่เป็นหก speed ของตัวปี สองพันสิบแปด กับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ครับคันนี้ เดี๋ยวเราพาชมในของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับลูกค้าจะได้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลครับ อ่ารายละเอียดของตัวเครื่องเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรครับรายละเอียดของตัวเครื่องมีฝาครอบให้การเดินรอบของเครื่องค่อนข้างจะนิ่งครับปกติไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าโครงสร้างครับฝากระโปรง เดิมๆเลยครับ ทุกอย่างครับรอยซิลิโคนด้านข้างครับฉนวนกันความร้อนมีให้ครับรอยตะเข็บพลาสติกทุกอย่างสติ๊กเกอร์การเชื่อมต่อของรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆเลยจากโรงงานเลยครับ ทั้งฝั่งขวาและก็ฝั่งซ้ายครับโครงสร้างระบบของตัวชุดเบรก เอ บี เอส ครับมีให้โครงสร้างเขาด้านหน้าครับไม่มีชนโครงสร้างนะครับทุกอย่างผมทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ยกเว้นน้ำมันเกียร์นะครับตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมผมมีวารันตีหลังการขายครับดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าของตัวรถแล้วก็แบตเตอรี่ครับก่อนส่งมอบผมเช็คได้ของตัวครับแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนครับเบื้องต้นไม่ต้องกลัวกังวลตรงนี้ครับ ด้านข้างในเพจครับโครงสร้างยังมีให้อยู่ในเพจมีให้ครับ ปิดอยู่เหมือนเดิมมกก็ยังมีให้ปกตินะครับเพชรยนต์วารันตีให้อยู่แล้วครับผมโครงสร้างทุกอย่างครับผมเช็คประวัติศูนย์ให้ลูกค้าถ้าสนใจในของตัวรถคันนี้เลยสามารถเข้าดูเลยรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดที่สนใจในของตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับปี สองพันสิบแปด ครับกับตัว Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner ครับแคปสี่นะครับคันนี้ รายละเอียดของตัวเลขไมล์ครับอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน ครับราคารถอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับสามารถเข้ามาดูเรียนรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ครับตลอดสี่ปีครับห้าปีจะเป็น สองจุดเจ็ดเก้า ครับหกกับเจ็ดปีจะเป็น สองจุดเก้าเก้า ครับตรงนี้ทุกอาชีพของลูกค้าสามารถออกรถได้ออกรถได้อยู่แล้วครับผม อ่าเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารครับไฟแนนซ์ตามที่อยู่ของลูกค้าครับถ้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารครับที่บริษัทครับเรามีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดแต่ตามระยะทางครับเบื้องต้นครับ ยังไงครับขอฝากเลยของตัว รถกระบะสี่ประตูยกสูงคันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองด้วยครับผม อี พี หน้าเรามีอะไรของตัวรถที่เข้ามาใหม่เราจะนำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ